ผู้ใดบุกรุกดินแดนเขมร ผู้นั้นจงพินาศ นี่คือหนึ่งความเห็นของชาวเขมร หลังเหตุปะทะบริเวณชายแดนไทยกัมพูชา และมีการยืนยันอย่างเป็นทางการ ทหารฝั่งกัมพูชาเสียชีวิตหนึ่งนาย พร้อมมีภาพคลิปวิดีโอออกมาในโลกโซเชียล คาดว่าน่าจะมาจากทหารกัมพูชาด้วยกันเอง ขณะนำร่างนายทหารผู้เสียชีวิตออกจากพื้นที่ สิ่งนี้สร้างความไม่พอใจและความโกรธแค้นเป็นอย่างมากให้กับชาวเขมร ทั้งยังมีการเผยข้อมูลจากฝั่งกัมพูชาว่า เหตุการณ์ปะทะดังกล่าวเป็นฝ่ายไทยที่เริ่มยิงก่อน ย้อนไปในช่วงเช้ามืดของวันที่ ยี่สิบแปด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลาประมาณ ห้านาฬิกาสี่สิบห้า นาที มีรายงานเกิดเหตุปะทะระหว่างทหารไทยและกัมพูชา บริเวณช่องบก อำเภอน้ำยืน จังหวัดอุบลราชธานี โดยมีการเปิดเผยจากกองกำลังสุรนารีว่า ทหารไทยพบการลักลอบขุดคูเรตโดยทหารฝั่งกัมพูชา ซึ่งเป็นพื้นที่ทับซ้อนอ้างสิทธิการครอบครอง บางแหล่งข่าวเผยว่าพื้นที่ดังกล่าวอยู่ในเขตอธิปไตยของไทย ดังนั้นจึงถือว่าทหารกัมพูชารุกล้ำเข้ามาในดินแดนไทย แต่ถึงอย่างไรก็ตาม ทั้งสองประเทศมีข้อตกลงร่วมกัน เพื่อหลีกเลี่ยงเหตุการณ์ที่อาจส่งผลต่อความมั่นคงในพื้นที่ชายแดน กำหนดไว้ว่าไม่ควรดำเนินการใดๆ ที่อาจเปลี่ยนแปลงบนพื้นดิน เช่นการก่อสร้างอาคาร การเคลื่อนย้ายกองทหาร หรือขุดคูน้ำ กองกำลังไทยจึงเข้าไปเพื่อขอเจรจาว่าสิ่งที่กัมพูชากำลังขุดคลองไม่สามารถทำได้ ก่อนนำไปสู่การปะทะเดือดราวสิบนาที โดยเป็นฝ่ายทหารกัมพูชาที่เปิดฉากยิงก่อน ในขณะเดียวกัน ทางการเขมรออกมาโต้ว่าฝ่ายยิงก่อนคือไทย ต่อมาเสียงปะทะจึงสงบลงภายในเวลา ห้านาฬิกาห้าสิบห้า นาที จากการเจรจาหยุดยิงของนายพลทั้งสองฝั่ง แม้ในช่วงแรกจะไม่มีข้อมูลผู้ใดได้รับบาดเจ็บหรือเสียชีวิต แต่มีหนังสือยืนยันอย่างเป็นทางการจากกัมพูชา พบทหารกัมพูชาเสียชีวิตหนึ่งนาย บางแหล่งข่าวเผยอาจมีถึงสองนาย ในขณะทหารไทยปลอดภัยทุกคน หลังจากข่าวการปะทะของทหารไทยและกัมพูชา ถูกเผยแพร่ไปทั้งสองประเทศ และมีทหารกัมพูชาเสียชีวิตหนึ่งนาย สิ่งนี้ต่างสร้างความไม่พอใจให้กับชาวเขมรเป็นอย่างมาก พร้อมยืนกรานว่าพื้นที่ดังกล่าวเป็นสิทธิ์ของประเทศกัมพูชา หนึ่งในภาพวิดีโอขณะขนย้ายร่างนายทหารกัมพูชาออกจากพื้นที่ มีผู้คนเข้ามาแสดงความเห็นมากกว่า สองพัน คอมเมนต์ โดยฝั่งกัมพูชาเผยว่า เราขอแสดงความเสียใจและขอให้ผู้บุกรุกแผ่นดินเขมรจงพินาศ คนไทยชั่วร้ายมาก ฉันเสียใจกับการสูญเสีย แต่ข่าวในไทยบอกเรายิงมันก่อน แต่มันยิงเราตอนเผลอ ขอให้เทวดาลงโทษจนบุกแผ่นดินเขมรด้วย เราทุกคนควรรวบรวมทุนให้งานศพทหารทั้งสองนาย และให้กำลังใจครอบครัวผู้เสียชีวิต ดูเดือดมากขึ้นในเพจข่าวของเขมรที่มีหลายพันคอมเมนต์ คนแรกบอกว่าไทยยิงเราก่อนเสมอ สร้างปัญหาก่อนเสมอ ตั้งแต่กรณีพระวิหารแล้ว นิสัยเขมรเราไม่เคยหาเรื่อง หรือสร้างปัญหาให้ใครก่อน รัฐควรพิจารณาการเพิ่มฐานทหาร คนต่อมาเผยว่า ถ้าเขมรยิงก่อนต้องมีทหารไทยตาย แต่นี่เป็นทหารไทยที่ยิงก่อน ทำให้ทหารเขมรตาย โปรดแสดงความเสียใจต่อการสูญเสียครั้งนี้ เขมรไม่เคยทำร้ายใคร กลับกันถ้าเขมรยิงไทยตายแบบนี้ ประเทศไทยจะรู้สึกยังไง ถัดมาบอกประเทศไทยเป็นเหตุ และกล่าวหาทหารเขมรตั้งแต่แรก เราคนเขมรไม่มีทางที่จะเปิดใครก่อน ประเทศไทยและสำนักข่าวนานาชาติ ตีพิมพ์ข่าวเหตุการณ์ตั้งแต่เช้าตรู่ แต่ทำไมประเทศเราเงียบมาก สุดท้ายบอกพื้นที่นี้มีข้อโต้แย้งอะไร มันเป็นที่ดินของเราทั้งหมด และพวกเขากำลังบุกรุกเข้าไปในแผ่นดินเขมรมากขึ้นเรื่อยๆ วัดปราสาทก็อยู่ในอาณาเขตของเรา ทางด้านกระทรวงกลาโหมกัมพูชา แจ้งว่าเหตุปะทะระหว่างกองทัพกัมพูชากับกองทัพไทย เป็นจุดที่กองทัพไทยเปิดฉากยิงฐานทัพของกัมพูชาที่ตั้งมาเป็นเวลานาน ส่งผลให้สูญเสียทหารกัมพูชาไปหนึ่งนาย การปะทะครั้งนี้ไม่ใช่ทางเลือกที่กัมพูชาต้องการ และเราจะหารือกับกระทรวงกลาโหมของไทยต่อไป เพื่อหาแนวทางร่วมกัน เพื่อให้สถานการณ์กลับสู่สภาวะปกติโดยเร็ว และป้องกันไม่ให้เกิดขึ้นอีก กัมพูชายึดมั่นในวิธีการทางการทูต และการแก้ไขปัญหาอย่างสันติ ตลอดจนรักษาพรมแดนกับประเทศเพื่อนบ้าน ให้เป็นพรมแดนแห่งสันติภาพ เสถียรภาพ การพัฒนา และความร่วมมือที่เป็นประโยชน์ร่วมกัน กัมพูชามุ่งมั่นที่จะปกป้องดินแดนของตน ไม่ว่าจะต้องแลกด้วยอะไรก็ตาม กระทรวงกลาโหมขอเรียกร้องให้ประชาชนอย่าเชื่อ และเผยแพร่ข้อมูลเท็จบนโซเชียลมีเดีย ที่อาจทำให้สถานการณ์ตามแนวชายแดนไม่มั่นคงและไม่ปลอดภัย และส่งผลกระทบต่อความสัมพันธ์ทางทหาร การดำเนินชีวิตปกติของประชาชน และประเทศของทั้งสองฝ่าย กระทรวงกลาโหมขอให้ประชาชนรับเฉพาะข้อมูลจากแหล่งข่าวที่ชัดเจน และเป็นทางการเท่านั้น หลังจากเหตุการณ์ดังกล่าวสงบลงไปไม่นาน ฝูงบิน สองหนึ่งหนึ่ง กองบิน ยี่สิบเอ็ด อุบลราชธานี ที่มีการดำเนินการฝึกบิน ยุทธวิธีการรบทางอากาศ และการโจมตีเป้าหมายภาคพื้น ตลอดห้วงเวลาที่ผ่านมา เพื่อเตรียมพร้อมรับมือหากมีสถานการณ์ด้านความมั่นคง ที่จำเป็นต้องใช้กำลังทางอากาศ ในการพิทักษ์รักษาไว้ซึ่งอธิปไตยของชาติ และความสงบสุขของพี่น้องประชาชนชาวไทย พญาอินทรีแห่งอุบลติดอาวุธพร้อมรับมือ ทั้งยังเป็นการข่มขวัญกัมพูชาไปในตัว กองทัพบกขอความร่วมมือสื่อมวลชน ติดตามข้อมูลจากแหล่งข่าวทางการ และงดเผยแพร่ภาพหรือข้อมูลที่ไม่ได้รับการตรวจสอบ ซึ่งอาจนำไปสู่ความเข้าใจผิด หรือส่งผลกระทบต่อความสัมพันธ์ทวิภาคี ก่อนจบคลิปนี้อย่าลืมแชร์คอมเมนต์และกดติดตามช่อง Amazing ASEAN เพื่อเป็นกำลังใจและทันต่อการอัปเดตข่าวสาร